นี่คือ ห้า สาเหตุ ห้า เหตุผลที่ลูกค้าไม่อยากซื้อของกับคุณครับ ข้อที่หนึ่งครับ เขาไม่อยากซื้อกับคุณ เพราะเขาไม่ไว้ใจคุณครับ ความน่าเชื่อถือความไว้ใจเนี่ยคุณต้องเป็นคนสร้างขึ้นมาครับ วิธีหนึ่งที่จะทำให้ลูกค้าไว้ใจนะ ก็คือลูกค้าไว้ใจกับผู้เชี่ยวชาญครับ ซึ่งการที่คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ยบางสายงานเนี่ยไม่จำเป็นว่าคุณต้องมีใบประกาศหรือมี cert อะไรที่ต้องประสอบวุ่นวายนะ คุณแค่สร้างตัวตนแล้วคุณให้ความรู้เยอะๆในเรื่องนั้นครับ ลูกค้าก็จะมองคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้น และเขาก็จะไว้ใจคุณครับ ข้อที่สองครับ ลูกค้าไม่มีความเร่งด่วนในการตัดสินใจครับ ถ้าคุณไม่สามารถสร้างความเร่งด่วนให้กับลูกค้าได้นะครับ ลูกค้าเขาก็จะไม่รีบซื้อของจากคุณครับ เพราะเขาจะ delay เขาก็จะขอยื้อไปเรื่อยๆครับ ซึ่งวิธีสร้างความเร่งด่วนเนี่ย คุณอาจจะจำกัดในแง่ของตัวปริมาณก็ได้ อย่างเช่นสมมุติลูกค้าเข้าร้านคุณลูกค้าทักเข้ามาแล้วคุณบอกว่าปริมาณสีนี้นะคะ หรือปริมาณเสื้อตัวนี้ผ้าตัวนี้นะคะกำลังจะหมดแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณพี่ไม่ได้ตัดสินใจเนี่ยอาจจะหมดได้ภายในวันนี้เลยค่ะ ข้อที่สองคือเร่งด่วนในแง่ของจำกัดด้านเวลาครับ อย่างเช่นคุณอาจจะบอกว่าเอออันนี้มันเป็นโปรโมชั่นที่ให้เฉพาะแค่วันนี้เท่านั้นนะครับ เพราะว่าเผอิญเป็นโปรโมชั่นในแง่ของช่วงสิ้นเดือนนะครับเพราะถ้าเกิดอาทิตย์หน้าไปแล้วเนี่ยเราก็จะปรับราคาขึ้นไปครับ ข้อที่สามคือลูกค้าไม่มีเงินครับ แต่ผมจะบอกความลับให้นะฮะ ลูกค้าไม่มีเงินไม่มีจริงครับ คนเราสามารถจ่ายทุกสิ่งได้เสมอ ถ้าเกิดเขาอยากได้มันเพียงพอครับ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของคุณก็คือบิ้วความอยากของลูกค้าให้เขาอยากซื้อครับ ผมยกตัวอย่างการซื้อบ้านเนี่ยครับ คนส่วนใหญ่ซื้อบ้านไม่ได้ซื้อด้วยเงินสดทั้งหมดฮะ เขาซื้อบ้านเขาไปกู้ธนาคารมาซื้อครับ ต่อให้เขารู้ว่าเขาต้องเป็นหนี้อีก ยี่สิบ ปี แต่เขามีความอยากได้บ้านหลังนั้นเพียงพอเนี่ย เขาก็จะกู้บ้านเป็นยอมเป็นหนี้ธนาคารเพื่อซื้อบ้านหลังนั้นครับ ข้อที่สี่ครับ ลูกค้าไม่มีความอยากในการซื้อครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คุณต้องบิ้วความอยากให้ลูกค้าอยากซื้อนะครับ ซึ่งวิธีที่ดีที่สุดที่ผมอยากแนะนำเลยนะ ก็คือการใช้เรื่องเล่า storytelling นะฮะ ให้เล่าเรื่องเลยว่ามีตัวละครอื่น มีลูกค้ารายอื่นไหมที่คล้ายๆกับลูกค้ารายนี้ที่โปรไฟล์เหมือนกัน แล้วคุณก็เล่าว่าทำไมลูกค้ารายนั้นเขามีปัญหาอะไร สุดท้ายเขาซื้อสินค้าคุณไปแล้วเขาแก้ปัญหายังไงบ้างพอคุณเล่าแบบนี้นะมันจะไปจับที่สมองส่วนใช้อารมณ์ของลูกค้า แล้วลูกค้าก็จะมีอารมณ์อยากซื้อครับ และข้อที่ห้าที่ลูกค้าไม่อยากซื้อของกับคุณครับ ก็คือเขาไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจำเป็นต้องสร้างให้เขาเห็นถึงความจำเป็นนะฮะที่เขาจำเป็นต้องใช้สินค้าตัวนี้ อย่างเช่นยกตัวอย่างคุณจะขายประกันเนี่ยคุณจะขายในเรื่องของอนาคตนะฮะคุณอาจจะต้องสร้างให้ลูกค้าเห็นความจำเป็นครับว่าพี่ครับวันนี้พี่ทำงานมาหนักนะผมเข้าใจ ซึ่งบางครั้งเนี่ยมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุเกิดอะไรขึ้นบ้างในอนาคตมันไม่มีใครรู้ครับ แต่ถ้าเกิดประกันตัวนี้มันเป็นประกันที่สามารถครอบคลุมไปถึงครอบครัวพี่ลูกพี่ได้ด้วย ซึ่งถ้าเกิดสมมติว่ามันมีอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาที่เราไม่คาดคิดเนี่ยนะครับ แล้วประกันที่พี่มีอยู่ในฐานะพนักงานประจำเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ cover เยอะมาก หรือถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งเนี่ยพี่อาจจะต้องลาออกจากบริษัทนี้หรือเรื่องเหตุผลอะไรก็ตามเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นการที่มีประกันอีกตัวหนึ่งไว้สำรองให้อุ่นใจอะครับมันจะทำให้พี่สบายใจมากกว่าในฐานะที่พี่เป็นหัวหน้าครอบครัวครับซึ่งพอคุณรู้แล้วว่าอันนี้คือ ห้า เหตุผลที่ลูกค้าไม่อยากซื้อคุณเขาปฏิเสธคุณคืออะไร คุณก็ต้องทำตรงข้ามครับแล้วคุณก็ต้องสร้างความจำเป็นนะครับสร้างเหตุผลสร้างข้อมูลทุกอย่างเพื่อทำให้ลูกค้าซื้อของจากคุณครับวันนี้ผมถามคุณครับว่าการที่คุณยังปิดการขายไม่ได้เนี่ยนะครับเพราะว่าลูกค้าคุณมีหนึ่งในห้าเหตุผลนี้หรือเปล่าครับตอบผมมาในคอมเมนต์หน่อยครับหากคุณสนใจเนื้อหาสาระดีๆความรู้แบบนี้ครับคุณสามารถกดติดตามได้ที่เพจที่ช่องอาจารย์โทนี่เทพการขายครับและทุกวันเวลา เจ็ดโมงเช้าเราจะมีคลิปดีๆแบบนี้ส่งตรงถึงคุณครับ